สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นายหนึ่งชมวิวจะมาพามาตกปลา ของเล็กๆนะครับ วันนี้มาตกปลา ดูบริเวณรอบๆนะครับ ของเล็กๆ ใต้สะพาน ครับ ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ คันเบ็ดของเราเบ็ดไม้ไผ่นะครับ นะครับตอนนี้เหยื่อ เหยื่อก็ใช้เหยื่อหอยจากธรรมชาตินะครับจากแอ่งน้ำแอ่งนี้แหละครับ ผม รับชมดูได้ครับ เหยื่อหอย ผสมน้ำมันหอยครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอดแล้วครับตอดแล้ว มานะครับ ดูนะครับปลาตอดแล้ว ได้แล้วครับ บวกหนึ่งครับ บวกหนึ่งนะครับ ได้น้องนิน ตักตักตัก ผลงานครับผม เหยื่อหอยผสมหอยนางรมครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ฝาก กด Subscribe แชร์ กระดิ่งติดตามด้วยนะครับ